แจ็คดึงได้ปะ
กูเอาเลยได้ป่าวะ
กูกลับแล้วนะแจ็ค
เอาใช่ไหมพี่ปาระเบิดได้ลูกนึง
ตาย
ปาไปแล้ว
เด็กหน้าห้องใหญ่อยู่
หลุมมา
ซอย
หลุมมาสอง
เป็นคู่ซอย
ซอยหน้าเด้ง
ห้องใหญ่
ตายตายเฮีย
ห้องใหญ่ปะ
พี่คิงรถไปไหนพี่
จบแล้วซอยปะ
ซอยอยู่แจ็ค
กูเนียนให้จิม
ซอยยังไม่เคลียร์ใช่ปะ
ซอยไม่เคลียร์
ซอย
ปล่อยปล่อยจิมปล่อยปล่อย
เห็นได้
ซอยตรงไหนซอยตรงไหนเจ๊ง
ซอยเดิน
ใกล้แล้ว
ตายเฮีย
ห้องใหญ่ไปยิงกัน
ต้องนั่งเล่นมุมนี้แม็กมุมนั้นแม็กโดนแม็ก
ห้องใหญ่
แกออกมา
ตัวท้าย
เจนสไนสไนสไน
สามแยก
เฮ้ยเลือดเจ็บ
สามแยกเหรอ
เล่นได้นะ
เออเฮียเอาไปสามสองสองมึงตาย
ซอยเดินซอยเดิน
ดูซอยอยู่ผ่าน
ซอยตาย
ตัวพี่
ตาย
ซอยตัว
ตัวปะ
ลูกกลางโดดเข้ากลางไปยิงระเบิดเอมาเยอะระเบิดเอเยอะ
เฮ้ยกลางใกล้กลางใกล้
อาจจะเข้าแล้วระวัง
ช่วยตรงกลางอยู่ เอตายเอตาย
เอล็อกเอล็อก
ยังไม่กลับ
ตาย
เอมีอีกปะ
อีกตัวนึง
ที่บอก
ตายเฮีย
อยู่พี่
เวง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 กูฮีโร่เอง
เอามองเอ
หน้ามองเอ
กลับไปกลางกลับไปกลาง
ตายเฮีย
สวยแจ็ค
คุยเลยเองเหรอ
สัตว์ เข้าแล้ว
แจ็คแจ็คหลังกอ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 งเกี่ยวกองหลัง
อยู่เชื่อมเชื่อมเชื่อม
เฮ้ยโอ้มานี่เร็วมานี่เชื่อมตัวนึง
ไป
กู้คนกู้คน
กูให้ไป
แจ็คกู้
ไป
ไปนั่น ไปบล็อก
ไปกล่องแต่แล้วแจ็คเจอ
ควายเฮีย
สวยว่ะเพื่อน
ตาย
เหี้ยพี่พลาดดีกว่าเหี้ยปลาสมอง
สวยแล้ว
พิง
จะเปิดที่วางเอมา
ยาว
ปีสอง
ยาวอยู่ จะไม่ตายจะไม่ตาย
ปีสอง
ยาวเดินยาวเดิน
ตาย
ยกแล้วยกแล้ว
ตาย
พี่เจ็บมากพี่เจ็บมากพี่จะตาย
จะมี
ไหนเปิดอ่ะ
ไป
หนึ่ง
ปาไปแล้วปาไปแล้วปาไปแล้ว
เจ็บเจ็บเจ็บ เฮ้ยแล้ว
จะตาย
แกใครอย่ามา
จะตาย
ตัว
ไป
เชื่อมเชื่อมเจ็บเจ็บเจ็บ
เชื่อมตัวเชื่อมตัว
ตาย
ไม่ได้ดักหลังไม่ได้ดักหลัง
ไอ้บ้านมันบ้านมันตัวบ้านมันถึงบ้านมันถึงกล่องแดง
ใช่ไหมบ้าน
ที่วางตัวที่วาง
วางตัว
ล็อกอยู่เจ็บมากเลย
เจนแจ็ค
ใกล้ใกล้ตัว ตาย
ตัวท้ายวาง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 คนวางคนวาง
เออ เสมอแล้วเพื่อนจะเล่น
จิ้มจิ้มจิ้มข้ามหมุนไว้นะ
มันรอระเบิดเราแม็ก ไม่ตายไม่ตายตัวนี้
มันโดดยิงกูอะแต่กูตก
ไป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 ตกลงไปไปเล่นห้องเล็กไปเล่นห้องเล็ก
อย่า
ตายตายตายตัวอีกตัวตัวอีกตัว
สองตัวสองตัว
จบอยู่จบอยู่
ดูผ่านอยู่ดูผ่านได้อยู่พี่คิง
เจ็บเจ็บเจ็บ
ตายเหี้ย
สวย
ไอ้เหี้ยยิงไง
เป็นไรวะ
สวยว่ะเพื่อน
เจ็บ
เอาไว้วินท้ายวินท้ายวินท้าย เรียกเหลืออะไร
ตาย
ที่ระเบิดหลุมให้เอาแล้ว
3-3เล่นได้
หลุม
เจ็บเจ็บ
หลุมใกล้ตัว
ตาย ดูหลุมไหมไปดูหลุมไหมนะ
บันไดบันได
เขียวกองเขียวกองเขียว
ยาวหายยาวไอ้ยาวบ้านมัน
เอ้ยน่าจะ
พี่อาจจะเห็นจะค้ำยาวไว้
ลอง
จะไม่ตาย
สวยแจ็ค
ลอยเกายาว
รอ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 
ดันไกลอยู่ไกลแล้วไป
ตายเจ็บแล้วเจ็บแล้ว
ตายเหี้ย
สวยแจ็ค
อยู่นี่ยาวนะ
เอาไปพี่ล็อกบนเลย
ตายยาว
พี่เนี่ยจะมี
แม็กเดิน
กลางกลางกลางแจ็คพี่ไป
เดินเดินให้หน่อยเดินให้เดินเดินสองคนเลยเดินสองคนเลย
พี่วางได้หลัง
เฮ้ย
ตายยาวใกล้ยาวก็ตาย
แจ็คตาย
เชื่อมท้ายเชื่อมท้าย
โอเคโอเคโอเค
ใกล้บ้านระวัง
ฉีกแค่ฉีกแค่ มากคุย
ผ่านไปแล้ว
ไม่เจอที่วางไม่เจอ ลองเนียนเพื่อน ไม่ตาย
วาง
แจ็ควางดิวางดิ
วางดิพี่แม็ก
หลังมาไม่ได้
เชื่อมตัวเชื่อมตัว
เลี้ยงซ้ายอยู่เลี้ยงซ้ายอยู่
เชื่อมตัวนะเชื่อมตัว
แจ็คเชื่อมเมย์เชื่อมเมย์
เชื่อมตัว
Bomb has been planted.
เฮ้ยบ้านมัน
เตียงตีสอง
เชื่อมสองเชื่อม
เฮ้ยจะมีมา
บ้านมันตัว
ดูบ้านไม้อยู่แม็กดูบ้านไม้อยู่ ที่วางที่วางตัวที่วางตัว
ไปช่วยแจ็คเลยไปช่วยแจ็คเลย
เจ็บแล้ว
พี่วาง
ที่วางตัวท้ายที่วางตัวท้ายไอ้เหี้ย
เปิด
เล็กกล่อง
ระเบิดเอมาระเบิดเอมา
เข้าไม้
ไม่ตาย
แต่แจ็คเข้าไม้
ไม่ตาย
เข้าไม้แจ็คใจพอ
ไอ้ปล่อยปล่อย
ยาวตัว
มีตัวจะมี
ตัว
กูอยากจะออก
ระเบิดเซ็ตมาว่ะโอ้โหกูโดนระเบิดเซ็ต
กูอยากตาย
สวยกูเล่น
ซอยเดินซอยเดิน
กูอยากตาย
ซอย
สปาแล้วนะสปาระเบิดไล่พี่อ่ะ
ตาย
สวยแจ็ค
ควันได้ก่อนควันได้ก่อน
กลาง
ได้ได้
กลางเหรอ
เฮ้ยมันควันปิดผมมา
เจ็บว่ะเหมือนจะล้วงว่ะสมองเจ็บแล้ว
ระวังรถไฟนะระวัง
ตาย
เหมือนที่เราเรื่องเมื่อวาน
เอาดิเอาดิตาน้ำไปก็ได้ไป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 
จิมเดินกับเพื่อนนะ
ได้
ได้
อ๋อตาน้ำไปนะกูมั่นใจแล้วตอนนี้
มาดิสัตว์
แม็กกูยิงถังให้ก็ได้พี่แม็กกูยิงถังให้ก็ได้ เอายังเอายังเอานะ
อ๋อ
ตาย พี่ไปไปเล่นเอไปไปเล่นเอ
เจ็บเจ็บเจ็บ
เอาแล้วเยี่ยมเยี่ยมเยี่ยม
วางเอวางเอ
เฮ้ยเฮีย
Blue team win.
เวยเลย
ต้องระเบิดให้ลูก เอ้ยเรามีดัง
ตาย
บ้านเราเรามีดังบ้านเราบึ้งหัว
ข้ามเลยระบีดันอย่างเงี้ย
ข้ามมาพี่แม็กข้าม
ข้ามแล้วข้ามแล้วล็อกให้ให้ล็อกให้
รถไฟกลางรถไฟกลางรถไฟกลาง
รถไฟกลางเอาดิเอาดิเจ็บมากเจ็บมากตาย
ช่วยกันตาย
ตายแล้วตายแล้ว
ในตัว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 กลางเหรอ
ตายในตัวเดียว
นี่
ไปมุดมุดมุด
ท่อเจอเจอเจอ
ให้ก่อน
มุดเลยมุดเลยมุดเลยรอปาดแจ็คมุดมุดลอมยิงไปอ่ะ มุดเลยมุดยาวเลยมุดยาวเลย
เวยอะไรเฮีย
แจ็ค
สวยสวยสวย